ก็เห็นของเพื่อนรู้สึกว่าโอ้สวยมาก จากไม่เคยมีนมมาเลยนะคะ รูปร่างของเรานะคะ ได้สัดส่วนมากขึ้นนะคะ ถามว่าเจ็บไหมตอบได้เลยนะคะว่าสิบล้อทับหรืออะไรอย่างนั้น สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ มาทำหน้าอกกับหมอโกวิทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ จากไม่เคยมีนมมาเลยนะคะ คือก็มีเพื่อนมาทำก่อนนะคะ ก็เห็นของเพื่อนรู้สึกว่าโอ้สวยมากนะคะ เออแล้วก็ถามเขาเออทำอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพื่อนก็ตอบนะคะว่าก็เออทำที่ใกล้บ้านนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค ก็เราก็มาทำค่ะ หลังจากทำแล้วนะคะ ก็สวย สวยมากกว่าของเพื่อนอีกค่ะ ครบ หก เดือนแล้วค่ะ วันนี้นะคะหมอก็นัดมาดูแผลนะคะ เอ่อ ของระยะ หก เดือนค่ะ แผลนะคะก็เล็กมากแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ขนาด ซีซี นะคะ ตรงกับรูปร่างประทับใจค่ะ การแต่งกายนะคะ ในชีวิตประจำวันที่เจออยู่ตอนนี้นะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าเอ่อรูปร่างของเรานะคะ ได้สัดส่วนมากขึ้นนะคะ แต่งตัวได้สวยขึ้นค่ะ ถือว่าประทับใจมากค่ะ สำหรับในการทำหน้าอกในครั้งนี้กับหมอโกวิทค่ะ ถามว่าเจ็บไหมตอบได้เลยนะคะว่าไม่ได้เจ็บมากถึงที่มีคนบอกว่าสิบล้อทับหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ ในส่วนของเอิญเองเนี่ยบอกได้เลยว่าคือเจ็บในช่วงของอาทิตย์แรกนะคะ แต่นะก็ยังลุกขึ้นเดินไปไหนแต่ไหนได้ไปห้องน้ำไปกินข้าวไปอะไรก็สามารถทำได้ทุกอย่างค่ะ สามวันนะคะ เอิญทำแล้วก็สามารถไปทำงานได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะที่นี่มีเทคนิคพิเศษค่ะเออไม่มีสายระบายเลือดนั่นเองค่ะนะคะ ถ้ามีสายระบายเลือดอะเราจะต้องพาขวดเลือดนะคะ เดินไปไหนต่อไหนค่ะ อันเนี้ยไม่ต้องเลยค่ะ พนักงานนะคะก็ติดตามตลอดนะคะ หลังจากที่ทำไปแล้วนะคะ มีการส่งไลน์สอบถามเป็นยังไงบ้าง เจ็บไหมทำให้รู้สึกว่าเออเรารู้สึกปลอดภัยนะคะ ในการมาทำกับหมอโกวิทค่ะนะคะ แล้วก็ประทับใจมากค่ะ
ครับแล้วถ้าคุณอยากให้หมอโกวิททำคอนเทนต์อะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงมาข้างใต้ได้เลยนะครับข้างใต้นี้นะครับข้างใต้นี้คอมเมนต์มาได้เลยครับแล้วหมอจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็จะพยายามทำคลิปความรู้ที่คุณสนใจนะครับเดี๋ยวหมอจะทำออกมารับรองได้ว่าต่อต่อไปเนี่ยมันจะมีคลิปที่หมอทำที่สิ่งเป็นสิ่งที่คุณอยากรู้แน่นอนโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ